สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้จะพามาเที่ยววัดเขาศาลานะครับเนี่ย นี่ก็คือ ทางขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะมีสองทางนะครับ ทางตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าของตัวพญานาคนะครับ ปากของพญานาคครับ จะเป็นทางยาวไปครับ ก็จะมีช้างด้วยนะครับนี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โด่งดังนะครับเนี่ยของอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เนี่ย วัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ภูเขานะครับ บ้านจรัสครับ วัดเขาศาลาครับเนี่ย น้องครับตัวพญานาคครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูตัวของพญานาคครับว่ายาวแค่ไหน ตัวพญานาคก็ค่อนข้างใหญ่และยาวนะครับ ใหญ่จริงๆครับทุกคน ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเย็นสบายครับ ร่มรื่นดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่วัดนะครับเนี่ย ทางก็จะขึ้นเนินครับ พามาดูทางเข้าของ ปากพญานาคครับเข้าไปทางปากเลยนะครับ จะทำเป็นรูปตัวพญานาคครับ นะครับ ก็จะเดินตามทางนี้ขึ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบัวเชษนะครับ มีชื่อเสียงนะครับเนี่ย นี่ก็คือ พระใหญ่ครับ พระองค์ใหญ่มากครับทุกคน ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับมี ข้อมูลด้วยครับนี่ ตัวหนังสือครับ ก็ไหว้ขอพรครับ เดี๋ยวจะพาชมวิวครับทุกคน ขี่รถมาก็ไกลนะครับเนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอบัวเชษครับ ดูครับนู่นครับ ก็จะมีภูเขามี แม่น้ำครับนั่นอ๋อมีน้ำเขื่อนครับ เขาเรียกว่าเขื่อนจรัสครับ จะพามาดูอีกมุมครับ คนก็ มาท่องเที่ยวกันเยอะนะครับนะ ตรงนี้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนเลยครับเนี่ย สวยงามมากครับทุกคน มองแล้วเย็น ตามากครับ
เขาจะกลับแล้ว
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเขาบวชก่อนเดี๋ยวเขาอันนี้
สวยจริงๆครับทุกคน ฝากช่องหน่อยครับ
จอลา Channel นะครับ ไปติดตามด้วยนะ
ฝากไปติดตามติดดูด้วยนะครับทีมงานของผมเองครับ
ครับ เดี๋ยวเร็วนี้เร็วๆนี้จะหาไปถ่ายกับพี่อ้ำนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ฝากติดตามด้วย เฮ้ยไป
นี่ครับพี่ป๋องน้องจอมครับ พี่สนางครับ แล้วก็หลวงพี่ครับ
หลวงตา หลวงตา
หลวงตาครับ
อ่าหลวงตามาจากไพรบึง
ครับ
เอฟ ซี พี่แอมครับ เอฟ ซี พี่แอมครับ
น้องแม็กครับ
อยู่ข้างบ้านพี่แอมครับ เอฟ ซี ครับ
<laughs> นี่ครับก็จะมีที่ให้ทำบุญเยอะแยะครับนี่ หลวงปู่มั่นครับนี่ แหล่งท่องเที่ยวที่ โด่งดังของอำเภอบัวเชษนะครับนี่
ผมผมนะ
<laughs>
มาจะถ่ายให้จะถ่ายให้ มาจับกล้องให้
ขึ้นแมสเลยได้เลย นะครับมาชมวิวตรงนี้ครับ ลมค่อนข้างจะเย็นสบายครับทุกคน
รู้สึกว่ามันใกล้มาก
ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่จะให้บูชากราบไหว้ พระพุทธรูปนะครับนี่ ก็มีร้านขายของอะไรๆครับนี่ นี่ครับทุกคน มาอะไรนะจิ๋ว
จอก
อะไรมาเจาะ
หมาจิ้งจอกอะไรหมาป่า
อ๋อมาจิ้งจอก
หมาจอกเขาเรียกหมาจอก
มาจิ้งจอกครับทุกคน <laughs> รอยแกะสลักนะครับนี่ ดูครับทุกคน ก็จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ดูหินครับไม่ล้มนะครับนี่ ค่อนข้างใหญ่ครับ <laughs>
พี่อ้ำจะไปเคาะระฆัง
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ หลวงปู่ดุลนะครับนี่ ครับทุกคนจะมาตีของนะครับ ไป นี่ครับทุกคนหางของพญานาคครับเนี่ย ก็จะมีทางลงไปนะครับ นู่นครับ ตัวยาวมากครับทุกคน พี่ป๋องครับ
ก็ไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะ
โอ้นี่ครับทุกคน ทางค่อนข้างจะโล่งใหญ่ครับ เสียงก็ก้องกังวานครับ เดินออกไปจากตรงนี้ก็ไปโผล่ข้างหน้านะครับ ตรงที่ ปากของพญานาคครับ นะครับ ก็มาถึงปากทางของ พญานาคแล้วครับเนี่ย น้องภูมิครับ
มานี่มานี่มาถ่ายสองคนอยู่นี่ให้พี่อ้ำถ่ายถ่ายเร็วเร็วเร็ว
สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ